เช้ามืดวันนี้ ผมขับรถผ่านมาเจอลุงแก่ๆคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนนเปลี่ยวๆมืดๆคนเดียวในมือลุงถือถุงกับข้าวผมเลยจอดรถและก็พาลุงขึ้นรถมาด้วยเพราะว่ากลัวรถจะชนแกแถวนั้นรถบรรทุกเนี่ยขับเร็วมากดูจากสภาพแล้วเนี่ยลุงก็แต่งตัวดีจึงคิดว่าน่าจะหลงหลงลืมลืมเดินออกจากบ้านมาแล้วก็หาทางกลับบ้านไม่ถูกแน่ผมเลยต้องพาลุงไปที่สถานีตำรวจเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาติดตามหาญาติมารับตัวไป ก่อนกลับผมยื่นตังค์ให้ลุงจำนวนหนึ่งเผื่อแกต้องใช้แล้วก็บอกกะลุงว่าไม่เป็นไรนะลุงผมเต็มใจ ลุงบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปเลยว่าบ้านลุงอยู่ที่ไหนเขาจะได้ติดต่อญาติให้มารับ <laughs> ทันใดนั้นลุงก็น้ำตาไหลแล้วก็บอกกับผมว่าบ้านกูก็อยู่ตรงที่มึงดึงกูขึ้นรถมานั่นแหละ กูกำลังยืนรอใส่บาตรอยู่ไอ้เวง <laughs>